ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ สวัสดีคนที่ผ่านทางเข้ามาด้วยนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับเราอีกแล้วนะคะ กับช่อง HEDA นั่นเองนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำการแนะนำนะคะ ในส่วนของภารกิจความสำเร็จนั่นเองนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของดาวประจำสนามนั่นเองนะคะ ก็จะมีให้เราทำทั้งหมด 5 ภารกิจนะคะของอีเวนต์นี้เนาะนะคะ ก็อย่าลืมไปทำกันเนาะนะคะ เพราะว่ามันได้รับคะแนนความสำเร็จตั้ง 20 คะแนนเลยนะคะ ซึ่งก็ใครที่กำลังเก็บคะแนนความสำเร็จอยู่ก็ลองมาทำดูได้นะคะ ซึ่งถ้าใครที่เล่นโหมดอีเวนต์อยู่แล้วเนี่ย เรามองว่าจะเสร็จไปแล้วทั้งหมดเนี่ย 4 ภารกิจนั่นก็จะเป็นแปลงตัวเป็นฟุตบอลเนาะนะคะ แล้วก็ ใช้ลูกบอลมหัศจรรย์รวม 3 ครั้งนั่นเองนะคะ แล้วก็เคลื่อนที่ด้วยรองเท้าทองคำเมสซี่นะคะ แล้วก็ลงสู่พื้นที่ฟุตบอลคานิวัลนะคะ แต่ที่ทุกคนอาจจะยังทำไม่สำเร็จนั่นก็คือการดวลลูกโทษนะคะ ได้ 75 คะแนนนะคะ ก็ไอที่เรากล่าวมาทั้งหมดอันแรก 4 อันแรกเนี่ยมันทำง่ายอยู่แล้วนะคะ ซึ่ง เราเนี่ยก็เล่นปกติอยู่แล้วเนาะนะคะ ก็แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครอยากเก็บนะคะ ก็มาแนะนำให้เก็บในโหมดเดี่ยว หรือว่าจะเป็นในโหมดของ rank คู่นะคะ ก็เก็บง่ายนะคะ ก็ไม่ต้องไปซีเรียส rank ใช่ไหมสำหรับใครที่ซีเรียส rank เนาะก็มาเก็บ rank เดี่ยวกับ rank คู่ก็ได้นะคะ ก็แค่อันดับแรกเลยแค่โดดลงตรงเนี้ยก็ได้แล้ว1ภารกิจนั่นเองนะคะ ก็ ต่อมานะคะก็จะแปลงตัวเป็นฟุตบอลนั่นเองนะคะ แล้วก็เคลื่อนที่อย่างนี้แหละนะคะ 600 วินาทีนะคะ จริงๆก็เราก็น่าจะทำครบอยู่แล้วแหละนะคะสำหรับใครที่เล่นโหมดอีเวนต์เนาะนะคะ ก็อาจจะไม่ยากนะคะ แล้วก็รองเท้าเมสซี่ทองคำก็อาจจะไม่ยากนะคะสำหรับใครที่เล่นโหมดอีเวนต์ปกตินะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นการใช้ลูกบอลมหัศจรรย์นะคะทั้งหมด 3 ครั้งก็คือเป็นการเตะลูกบอลนี่แหละไม่จำเป็นต้องเตะให้มันเข้าจุดโทษก็ได้นะคะ แค่ใช้ทั้งหมด 3 ครั้งนะคะ ก็เป็นอันถือว่าเสร็จสิ้นภารกิจแล้วนะคะ โดยส่วนใหญ่เนี่ยก็เราก็เตะไปนะคะ ก็ไม่จำเป็นต้องมาเตะเข้าลูกโทษแบบนี้ก็ได้นั่นเองนะคะ <coughs> แล้วก็ ใครที่จะเตะเนี่ยนะคะ ต้องยืนในวงกลมตรงนี้เนาะนะคะ ถ้าเกิดว่าจะเปิดกล่องที่อยู่ข้างๆโกนะคะ ตอนแรกเราก็คิดว่ามันเป็นบั๊กนะคะ แต่ไม่ใช่นะคะ มันกำหนดให้เราต้องยืนอยู่ในวงกลมอันนี้นั่นเองนะคะ ก็เป็นอันที่เรียบร้อยต่อมานะคะ ก็จะเป็นในส่วนของการดวลลูกโทษ 75 แต้มนะคะ ซึ่งมันก็อาจจะยากหน่อยเราเนี่ยก็จะมองไว้ทั้งหมดว่า 9 กับ 6 นะคะ ซึ่งอันนี้ก็ง่ายๆใช่ไหมคะ อันดับแรกเนี่ยนะคะ เตะตามเราก็ได้นะคะ ประมาณนี้ เห็นปะได้ 9 นะคะ อันนี้ก็เตะประมาณนี้เอาแค่ 6 ก็พอแล้วนะคะ อาจจะฟุกได้ 9 ก็ได้นะคะ อันนี้คือฟุกได้ 9 นะคะ ต่อมา อันนี้ก็เตะไปตรงนี้เลยนะคะ สังเกตเป้าขาวๆของเราเนาะ อันนี้ก็ได้ 9 เห็นไหมคะ สบายๆชิวๆนะคะ ก็คืออย่าเพื่อนๆสังเกต สีขาวๆของเราเนาะว่าหันหน้าไปทางไหนนะคะ ก็วางให้มันตรงก็ได้นะคะ ประมาณนี้อ่ะอันนี้ก็จะเตะประมาณนี้ ได้ 6 ก็ไม่เป็นไรนะคะ ตอนนี้ 48 แล้วใช่ไหม ก็เตะไปนะคะ เห็นปะเกือบไม่เข้าเลยเมื่อกี้ ถ้าเป็นลูกข้างนะคะ ก็ให้ไซด์โค้งขวานะคะ ถ้าอยู่ข้างซ้ายไซด์โค้งขวานะคะ ก็เอาไว้ประมาณนี้เห็นไหมได้ 9 คะแนนนะคะ อันนี้ก็เปลี่ยนกันเป็นไซด์โค้งซ้าย แล้วก็เอาเป้าขาวๆไปไว้โกข้างหลังนะคะ เห็นไหม ง่ายๆนะคะ ชิวๆ แล้วก็อันสุดท้ายเนี่ยนะคะ ก็เตะไปเลยนะคะ เพราะว่ายังไงเราก็ได้อยู่แล้ว เห็นไหมแค่นี้เองนะคะ การเตะโดนลูกโทษ 75 แต้มนะคะ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะคะ ก็วางเป้าตามเราก็ได้นะคะ แล้วก็กดออกเลยนะคะ ก็เป็นการเสร็จสิ้นภารกิจเรียบร้อยนะคะสำหรับภารกิจ ดาวประจำสนามนั่นเองนะคะ ยังไงก็อย่าลืมไปทำกันเนาะนะคะ ก็หวังว่าจะไม่ยากแล้วก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับใครที่ยังแบบโดนลูกโทษไม่ได้ 75 แต้มนั่นเองนะคะ ก็ประมาณนี้เนาะนะคะ ก็ยังไงก็ถ้าชื่นชอบคลิปวิดีโอที่เราทำนะคะ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่องของเราด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณมากๆนะคะที่ทุกคนเข้ามากดไลค์กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกับเราตลอดเลยนะคะ ยังไงก็หวังว่าอนาคตนะคะ เราก็จะมีคลิปวิดีโอดีๆ มาให้เพื่อนๆได้รับชมอีกสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว สวัสดีค่ะ